นามัสเตเจอกันอีกแล้วนะคะ กับพี่โบค่ะ คลิปนี้ก็ยังจะพาไปกินอยู่ค่ะจะเป็นร้านอาหารระดับกลางๆนะคะ ไม่ fine dining แล้วก็ไม่street food ด้วย ร้านแรกนะคะ ก็จะเต็มไปด้วยพวก first jobber หรือนักศึกษานะคะ เขาก็จะมีเมนูแบบแม็กกี้นะคะโปะไข่ดาวแม็กกี้ชีสแล้วก็พวกโมโม่เนอะอารมณ์แบบผัดมาม่าบ้านเรา ไปต่อกันที่ร้านที่ 2 เลยค่ะ ร้านนี้นะคะ แต่ก่อนเนี่ยเขาเคยขายอยู่ในพวกปั๊มน้ำมันนะคะ แต่ทีนี้เขาก็มาเปิดสาขาค่ะ อันนี้คือ egg curry นะคะแล้วก็กินกับข้าวแบบนี้เลยค่ะ มาดูข้างในไข่กันดีกว่านะคะ ก็พี่โอจะแบ่งออกมาอย่างนี้นะคะ ก็คือ ไข่ต้มนั่นเองค่ะ ไข่ต้มนะคะเขาก็จะใส่มาในเคอรี่นะคะ เป็นซอสแกงกะหรี่ของเขาเนอะแล้วก็กินคู่กับข้าว เมนูถัดไปนะคะก็จะเป็น green curry ค่ะ จุดเด่นของเขาก็คือเขาจะใช้เนื้อไก่ฉีกนี่เห็นไหมคะอร่อยมากนะคะ เข้มข้นมากๆเลย ไปต่อกันอีกร้านนึงเลยดีกว่านะคะ ถ้ามาอินเดียแล้วถ้าเราพลาดไม่ได้กินบริยานี่เนี่ยมันจะยังไงยังไงอยู่เนาะจัดไปสิคะมาร้านนี้นะคะ เป็นร้านมุสลิมค่ะ อันนี้เป็น mutton บอกเลยนะคะว่าเข้มข้นมากนะคะ อันนี้เป็นบริยานี่ไก่นะคะ อันนี้ก็อร่อยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ หน้าตาคล้ายๆ มัสมั่นบ้านเรานะ อร่อยเหมือนกันค่ะ อันนี้มาดูเลย เริ่มกันด้วยที่ไข่เลยดีกว่าค่ะ นี่บิเรียนี่ร้านนี้นะคะ จะเป็นแนวแบบแห้งๆเนาะพี่โบมีอีกร้านหนึ่งค่ะ ที่เขาจะมาในแนวแบบไม่แห้งมากนักนั่นก็คือ Paradise
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมากินบิริยานีนะคะ แต่ว่าเป็นแบบฉบับของเมืองไฮเดราบัดนะคะ ก็คือเป็น South บิริยานีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าอร่อยไหมเป็นยังไงบ้าง ไปเลย
การตกแต่งภายในร้านเขานะคะ ก็คือจะบอกที่ไปที่มานะคะ แล้วก็สาขาของเขาแล้วก็พวกคนดังทั้งหลายนะคะ ที่มาลิ้มลองรสชาติบิริยานีของเขาค่ะ นี่คือสาขาที่ Paradise มี อันนี้คือจุดต่างของเขาค่ะบิริยานีเขาจะมี 3 ชั้น
ระหว่างที่รออาหารนะคะ พี่โบเล่าให้ฟังนะคะว่าร้านนี้เขากำเนิดมาอย่างไงบ้าง ก็คือกำเนิดมาตอนปี 1953 นะคะ ตอนถึงตอนนี้เลยก็ประมาณ 69 ปีแล้วนะคะ ปี 1953 เนี่ยเขาเริ่มจากเป็นแบบธุรกิจเล็กๆกันเนาะก็คือขายในโรงอาหารเล็กๆ เท่านั้นเอง จนกระทั่งตอนนี้ผ่านไป 69 ปี 70 ปีแล้วนะคะ ตอนนี้เขามีทั้งหมด 50 สาขาด้วยกันนะคะและร้านนี้เนี่ยความพิเศษคือเป็นร้านโปรดของเหล่าเซเลบริตี้ที่อินเดียเขาชอบมากินกัน ตอนนี้นะคะ chicken kebab มาแล้วค่ะ หน้าตาประมาณนี้เลย น่ากินมาก ลองชิม chicken kebab กันค่ะ อร่อยมาก juicy นุ่มฉ่ำอร่อยมาก มาแล้วค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็น chicken biryani นะ เสิร์ฟมาเป็นหม้อแบบนี้นะ gimmicky สุดๆ เปิดกันค่ะ Like this. วิธีการนะคะ พนักงานเขาบอกว่าให้เรานะคะ ตักแบบนี้ เอาช้อนนะคะ ช้อนเข้าไปถึงก้นเลยนะคะ เพราะว่าเขามี 3 ชั้นนะ เราจะได้สัมผัสกับรสชาติที่อยู่ข้างในด้วยนะคะ นี่แบบนี้ โอ้ chicken นี่ค่ะ chicken biryani ของพี่โบนะคะ เนื้อนี่คือหลุดเลยนะคะ หน้าทางจะแบบนุ่มมากๆ จะเห็นว่าสีของข้าวนะคะ เขาก็จะไล่ระดับความเข้มความอ่อนนะคะ เพราะว่ามี 3 ชั้นเนาะ ชิมกันดีกว่าค่ะ
บิริยานีที่เป็นสูตรของทางภาคใต้ของอินเดียนะคะ เป็นเมนูโปรดของพี่โบเลยนะคะ เพราะว่ามันไม่แห้งเกินไปนะ ทานแล้วรสชาติเต็มปากมากเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะมาอยู่ที่ร้านน่าจะเป็นมื้อสุดท้ายของที่ Kolkata แล้วนะคะ เป็น Hot and Sour Soup นะคะ แล้วก็เป็นโมโม่เนอะเป็นโมโม่แบบทอดนะคะ เรามาดูกันนะคะว่ามื้อสุดท้ายเนี่ยจะจบปิดยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
นี่เป็นภาพบรรยากาศในร้านค่ะ จะเป็นร้านเล็กๆนะคะ มีประมาณ 3 โต๊ะ วันนี้พี่โบสั่งเป็น Hot and Spicy Soup นะคะ มันแนวๆแบบซุปเสฉวนอะรสชาตินะก็จะเข้มเผ็ดเปรี้ยวนิดๆค่ะ เมนูนี้ค่ะ พลาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือโมโม่ทอดนะคะเลิศมากจริงๆค่ะ ข้างในค่ะ ดูข้างในผ่าออกมาแล้วนะคะ ข้างในชุ่มฉ่ำประมาณนี้เลยค่ะ ฟินมากๆเลยค่ะ เจ้าโมโม่ทอดตัวนี้ จบแล้วค่ะกับการรีวิวร้านอาหารแบบกลางๆนะคะ ไม่สตรีทฟู้ดแล้วก็ไม่พรีเมียมจนเกินไปนะคะ พี่โบมีคลิปแบบ fine dining แยกด้วยนะ แล้วก็อีกคลิปหนึ่งก็จะเป็นสตรีทฟู้ดด้วยไปติดตามกันนะคะ